เดี๋ยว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 มึงมึง
กูเจอไก่กูเจอไก่อะ
ไก่พ่อ
เสียงอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยเสียงคุ้นๆหูว่ะ
จิบ จิบ
แจ๊แจ๊ ไม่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 เอากลางไร
ใครมันเน็ตสามขีดวะ ใครมันเป็นคนเปิดเซิร์ฟเน็ตสี่ขีด
เฮ้ยทำไมเน็ตกูมันดีจริงนะวะ
เฮ้ย
ทำไมเน็ต เน็ต เน็ตกูสี่ขีดทำไมกูเปิดเซิร์ฟไม่ใช่หรอ กูต้องเน็ตเต็มดิ
ไม่มึงมึงเปิดเซิร์ฟก็จริงมันแค่เป็นชื่อของมึง
โอ้ย
แต่เครือข่ายที่เปิดเซิร์ฟเป็นของโมจัง
ผมจะบอกอะไรให้ครับคนที่มาดูใหม่
โม้จัง
เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟผมทำไมผมพูดได้เต็มปาก
ว่า
เพราะว่าพวกพวกเราพวกเราหารกันจ่ายนะครับ
เน็ต เน็ต
ใช่ครับใช่ครับเราหากันจ่ายครับ
<laughs>
หารกันจ่าย
เน็ต
ไม่งั้นหลุดอีกแล้ว
พี่นกไม่จากคอมเมนต์
กูว่า กูว่านะ
เน็ต
อืมคนคนนี้มันต้องเป็นคนที่กูรู้จัก
เจ็ดเจ็ดเจ็ดนก
เน็ต
เอ๊ะ
อื ม
เฮ้ยเจ็ดมันพูดถึงนั้นเลยนะ
เข้าไปเจ็ดก็รู้จัก คนเลยไม่ใช่เหรอ ยิ่งแบบ เด็กน้อยนี่ยิ่งรู้จัก
อารุณ
เออ ไอเอไอไอเจ็ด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 ชอบพาเด็กมา
อืมได้ดิ
นี่เป็นไงวะไอ้วันนั้นมึงยังไม่ได้เล่าให้กูฟังเลยว่าเด็กวันนั้นเป็นยังไง
ฮะ แม่มึงนะ อ๋อ
ไอเอิร์ธมันเล่าให้กูฟังเว้ยก่อนเข้ามา
เงียบเลยสัตว์
ไอ
อืม
ไอเอิร์ธมาเล่าให้กูฟังเว้ยตอนก่อนมึงเข้ามา ว่ามึง
ว่าว่าว่า
มึงเมาแล้วมึงพาเด็กไป ไปที่บ้านต่ออะ
เนี่ยเนี่ยไอ้เคียแม่งเล่าให้กูมีปัญหากับแฟนเนี่ยเนี่ย เนี่ยกูไม่อยากไลฟ์
<laughs>
เจ็ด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 นู้น
พ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
นกนก นกเต็มเลยเฮีย
มันเทือนมันเทือน
เฮ้ยเฮ้ย
แถวนี้มันเทือน
เฮ้ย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  กูโดนอะไรวะ
เน็ตเนี่ย เออ ชีวิตกูดีจริง
มึง มึงคนตี
มี มีแต่นก
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูได้ยินเสียงแปลกๆเสียงมันคุ้นๆ
ประตูนรกอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้ว
โอ้ย
อยู่หลังบ้านผมอยู่หลังบ้านผมอะ
อยู่กลางบ้าน
ด้วยวิธีง่ายๆนะครับด้วยการปิด
ด้วย
ล็อก
user คนนี้ไปมึงไปจากช่องกูเลยนะไอ้สัตว์มึงไปเอาอีกไปเอาอีกมึงไปเอาอีกบัญชีมึงมาซับกู แล้วมึงเอามาเมน
กูว่าแล้ว
มึงเอามาเมน
เน็ตกูดี
สักสิบบัญชี
อ้า
แล้วกดซับให้กูทุกบัญชีด้วยนะ
บอส
ใจ มึงเอาอีกบัญชีหนึ่งมามึงมาซับกู นะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำจะเป็นอะไรไหมครับ
ไม่ตอบ
อ้าว
เงียบเลย
ไม่ตอบไม่ตอบด้วยไม่ตอบด้วย
<laughs>
อ้าวเอาพี่คิว พี่คิว
อย่าเศร้า
กูยังไม่เอาเลยเลย
ไม่สงสารเขาจริง
บ้านบ้านมีเหี้ยอะไรอีกสัตว์
เออแต่ว่านะ โยไก่มึงอร่อยมากของคุณ
<laughs>
แม่เยอะ
เหี้ยบาปบาป หลอกแม่แล้ว
ไม่เอา ไม่ไม่ไม่พูดไม่พูดคำหยาบสิ
กลางไลฟ์ด้วยนะ
ปล่อยแม่ย้อย
กูว่าไม่ทันแล้วตั้งแต่ไอ้เชี่ยนี่กดเข้าช่องกูมาเนี่ยไอ้เชี่ยที่กูเพิ่งบล็อกไปเนี่ย มึงเอาอีก user มึงมานะมึงรู้ไหมตอนนี้มึงพิมพ์กูไม่เห็นไม่รู้อะ
ใครใคร
เอา
ทยันหรือเปล่า
กลัว กลัวไม่น่าใช่
ถ้าถ้าสมมติแบบเป็นคนปกติอะ
ไม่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 
มันก็ไม่แน่นะ มันก็รู้เพื่อนเราเป็นไงกัน
เอิร์ธมีขนแกะไหม
โอ้โอ้
ใช่เอิร์ธ เหี้ย
เฮ้ยใครทำเหี้ยอะไร
โอ้
<laughs>
เอ้า
ไอ้เหี้ยเสียงอย่างได้เลย
<laughs> ไอ้เหี้ยเสียดายก่อเพช้รว่ะ
แม่งเอ ย
สวัสดีครับอืม
เอ้า
อืม
เหี้ยมันตกโลก
กูหาเพชรประมาณสิบกว่ารอบแล้วน่าจะประมาณสามสี่กองละ
สวัสดีครับสวัสดีครับเรียกอะไรชื่ออะไร
อุ้ย
นากิอ๋อสวัสดีครับคุณนากิ โนกิบอกว่ากูว่ากูอ่านผิดแล้ว
คากิ
เอาเป็นว่าผมเรียกว่า
คากิ
อืม
เออ
นากิแล้วกัน
เอ๊ะอืม
อ้าว ทำไมไม่เรียกคากิวะแล้วทรายหายไปไหนอันหนึ่งวะใครมาขุดดิ่งตรงฟาร์มอันนี้กู
สวัสดีครับสวัสดี ทำไมชื่อมันยากคูซาโน่ด้วยนะครับ มาใหม่ครับ
ล่าสุดล่าสุดล่าสุดมั่วชื่อคนดู
ล่าสุดมีคนมาขุดดิ่งอยู่ตรงฟาร์มอ้อย
มึงหาคน
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ
กู
อ๋อ
อ้า
กูอ่านอย่างที่มึง
อ๋อนาโอกิ
อ้า
อย่างโน้นไอ้เหี้ย
นาโอกิโอเคครับ นาโอกิ แป๊บนะ
อ้า